คลัตช์มือปี 22คันนี้จะจัดโปรส่งฟรีนะ 34,500 ส่งฟรี 60 กิโล รถเครื่องเดิมๆไม่เคยแกะ นิ่มมาก สีสวยมากด้วย ใช้งานน้อย เห็นไหมปี 22 จดทะเบียน 26 สิงหา 65 ไม่ 10,000 กับ 500เครื่องเงียบกิ๊บ เครื่องนิ่มมาก F110i LED ปี 22 จดทะเบียนปี 65 เอกสารมีครบไม่ต้องรอ เล่มมีมาแล้ว รถมือเดียว ใช้งานน้อย สนใจสอบถามเจ๊ได้เลย เดี๋ยวเจ๊จะลงเบอร์โทรไว้ให้